สวัสดีครับทุกคนครับ นี่คือของเก่าครับ มันบ่กินเหรียญครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ นี่คือของใหม่ครับ มาประกอบกันครับ เราจะมาประกอบกันเนาะ เอาเข้าข้างนี้เนาะ ชึบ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  น็อตใส่ครับ น็อตร้อย ที่มีน็อต ร้อยน็อตร้อยน็อต